สวัสดีค่ะโมโมมิมี่เข้าครัวค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีล้างเห็ดหูหนูให้สะอาดนะคะ เห็ดหูหนูตัด ทำความสะอาดแล้วค่ะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ขยำค่ะ ให้เกลือกับเห็ดเข้ากันเลยนะคะ เพื่อให้เกลือเขา ได้ล้างเม็ดทรายออกอะค่ะ เราขยำ สักพักหนึ่ง แล้วเราก็จะนำไปล้างน้ำเปล่าค่ะ ใส่น้ำค่ะ ค่ะ ล้างด้วยการขยำขยำอีกครั้ง อันนี้น้ำแรกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำแรกทิ้ง แล้วล้างน้ำที่สองอีกครั้ง ค่ะ อันนี้น้ำสองค่ะ สะอาดขึ้นค่ะ ล้างแค่สองน้ำค่ะ ก็จะได้เห็ดสะอาด เดี๋ยวเราเอาน้ำไปทิ้งค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ได้เห็ดออกมาสะอาดค่ะ ไม่มีทราย ไม่มีขี้ฝุ่น รับประทานได้แบบสบายใจเลยค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ